ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว แต่ถ้าใจก็อ่อนไหวสมองก็ความคิดวุ่นวายแล้วใครจะเป็นบ่าวรองรับเล่า สวัสดีครับวันนี้ก็มีลายมือที่น่าสนใจมาศึกษากันต่อนะครับ ลายมือนี้เรียกว่าเป็นลายมือของบุคคลที่มีจิตอ่อนง่ายใจอ่อนไหวง่ายคิดเยอะคิดมากนั่นแหละนะครับ คือคนที่มีแบบว่าใจอ่อนไหว ใจอ่อนไหว ได้ง่ายเนี่ยมันก็จะนำมาซึ่งเสียหายหลายอย่างอยู่เหมือนกัน คนจิตอ่อนไหวง่ายนะเวลารักใครมันก็รักเยอะ รักทุ่มเทรักมากเหมือนกัน แต่เวลาเจ็บมันก็จะมีความรู้สึกเจ็บปวดผิดหวังมากกว่าคนที่มีเส้นหัวใจปกติธรรมดานะครับ เศร้ามันก็จะรู้สึกเศร้านาน เมื่อมีอะไรมากระทบกับความรู้สึกของตัวเองมันก็จะเก็บ ปีปฏิกิริยา รับหรือตอบโต้กับสิ่งนั้นๆได้เร็วนะครับพอดูจากเส้นของหัวใจและเส้นสมองของมือนี้ จะเป็นจุดเสียมากที่สุดคือเส้นมันแตกครับ เส้นมันแตกมันไม่สมานเป็นหนึ่งเดียวกัน นี่ก็แตกอันนี้ก็แตกมันจะแยกเป็นสองเส้นสามเส้นนี่ก็แตกเป็นเกาะอีกนะ แล้วจุดนี้มีลักษณะโค้งโค้งขึ้นแล้วก็หักลงเนี่ยมันจัดอยู่ในกลุ่มของเส้นหัวใจรักโง่ซื่อเข้าไปอีกนะครับเนี่ยถ้ารักอะไรก็ทุ่มเทมากเนี่ยนะจะเสียเพราะความรัก จุดที่มันเป็นจุดอ่อนไหวก็คือหนึ่งจุดที่มันมีลักษณะโค้งอ่อนลงเกินไปแล้วก็โค้งขึ้นมาแล้วก็มาหักลงในส่วนนี้อีกแล้วยังมีเส้นตัวนี้วิ่งมารับ จากนั้นอารมณ์เนี่ยมาซ้อนกันเนี่ย คนที่มีเส้นแบบนี้ถ้าเกิดว่าไปเจออะไรที่มันไม่ดีถ้าไปเจอความรักไม่ดี รู้ว่าเขาไม่ดีรู้เขาหลอกบางทีบางครั้งมันก็ยากแต่ตัดใจต้องใช้ระยะเวลา นานกว่าจะหักห้ามใจตัวเองถอนตัวถอนใจออกมาได้ก็คือส่วน ส่วนที่มันเส้นวิ่งลงเข้าหากันจุดนี้นะครับ ความโค้งความอ่อนของใจเนี่ยมันก็คือความอ่อนไหวทางอารมณ์อยู่แล้ว นะ ความอ่อนไหวทางอารมณ์ที่มาก ข้อดี มีไหมคนที่มีเส้นแบบนี้ก็คือเป็นคนใจดี ใจดีชอบทำอะไรเพื่อคนอื่น มันเลยจะกลายเป็นจุดอ่อนช่องโหว่ให้คนเห็น ให้ผู้ให้คนที่ไม่หวังดี สามารถเข้ามาหลอกกับเจ้าตัวได้เหมือนกัน เส้นสมองที่มันดูแตกๆนะครับเส้นมันแตกมันตัดมันไม่ประสานกันเลยนะเส้นนะ มันตัดแทงทะลุแทงทะลุแล้วไขว้ดึงไขว้ขึ้นไขว้ลงอย่างนี้เนี่ย มันเสีย การควบคุมมันฟุ้งซ่านทางความคิดของตัวเอง เยอะมากด้วย เจ้าของมือบอกว่าเจ้าตัวเป็นคนที่จิตอ่อนอ่อนมากๆเลยแหละนะคนจิตอ่อนนี่ มันสามารถที่จะฟุ้งซ่านไปได้หลายเรื่องนะครับ เจ็บก็รู้สึกเจ็บปวดนานอย่างที่บอก แล้วยังมาจูพอมาดูกับเส้นวงพระศุกร์อีกเส้นสีขาวข้างบนเนี่ย ก็มีเส้นเชื่อมลงมากับเส้นหัวใจอีกเส้นวงสุกแบบนี้เป็นลักษณะซ้อนๆขาดๆเนี่ยความรักมีการเปลี่ยนแปลง ข้อดีของเส้นวงสุขก็คือ ทำอะไรแล้ว มันมีระเบียบ มันมีศิลปะทำงานเรียบร้อย ต้องการสิ่งดีๆสิ่งสวยงามต้องการคนดีๆนะแต่เมื่อมันเป็นเส้นไม่สวยสิ่งที่จะได้มาเนี่ย มันย่อมจะนำมาซึ่งความผิดหวัง แซมเข้ามาด้วย มันก็เลยจะรักเปลี่ยนแปลงวุ่นวายในความรักอยู่เหมือนกันเส้นวงสุกที่มันความเป็นลักษณะความลงอยู่แบบนี้ จะไม่ดีเหมือนเส้นที่มันเป็นลักษณะโค้งขึ้นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าโค้งขึ้นแล้วไม่เป็นระเบียบก็เสียอีกเนี่ยมันจะมีเส้นอย่างนี้ หลายเส้นมากนะยังขีดให้ดูไม่หมดเท่านั้นเอง เนี่ยมันจะเป็นเส้นเล็กๆเนี่ยหลายๆมันจะไขว้กันตัดไปตัดมาดูมั่วไปหมดเลยเนี่ย เนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมัน เสียได้ง่ายอ่อนไหวได้ง่าย ยังเจอเส้นสมองที่เป็นเกาะอีกอยู่นี้ เกาะเรียวๆตรงปลายเส้นสมองอีกเนี่ย มันขาดความกล้ามันชี้เขานนอังคาร ขาดความกล้าขาดความเด็ดขาดแต่ข้อดีมีไหมมันมีในลักษณะ คิดสร้างสรรค์ในลักษณะของการทำงานมากกว่า เพราะมันบวกกับเส้นวาสนาสีน้ำเงินเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ไอตัวการงานเนี่ย ขยัน มีไอเดียมีความคิดอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะดีไปทางแบบนั้นแต่มันเสียในรูปตัดสินใจของตัวเอง ไอ้ดูมือซ้าย มือซ้ายก็เส้นเส้นพันเส้นยุ่งเยอะมาก นะเส้นตัดกันอีลุงตุงนาง เส้นตัดเส้นอุปสรรคก็เยอะนะครับ อย่างเส้นหัวใจที่มันลากมาอย่างเงี้ยเนี่ยลากมาลอยๆเนี่ย ถ้าเปรียบให้ไพ่เห็นภาพนะ มันเหมือนบัวปริ่มน้ำ ยังไม่พ้นน้ำถ้าเส้นหัวใจเชิดขึ้นสวยๆอย่างนี้ ขึ้นแบบนี้เรียกว่าบัวพ้นน้ำ มีปัญญามีสติอะไรที่มันคิดในทางที่ คล่องที่ดีได้เร็วแต่นี่มันลักษณะปริ่มๆยังไม่พ้นยังมีเส้นมาตัดมาดึงลงอีก มันจะเสีย อย่างมือซ้ายมันเป็นเส้นหักลงนี่มันยังไม่พ้นน้ำ ตัดจึงให้ถูกหลอกได้ง่ายนั่นแหละ อารมณ์ความรู้สึกมันจึงเสียมันจึงเซลได้ง่ายนะครับ ดูมือจริงที่ยังไม่ได้ขีด มันมีสัญลักษณ์หัวใจถูกควบคุมอยู่ในมือนะครับก็คือจุดนี้กับจุดนี้ ถูกควบคุมในที่นี้ก็คือไม่เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ คือที่นำเสนอให้ดูไม่ใช่อะไรหรอกก็แค่อยากให้เห็นเห็นความดีความเด่น ความสัมพันธ์ของเส้น ที่มันจะสร้างเรื่องราวขึ้นมาในของแต่ละคน นั่นหมายความว่าแต่ละคนที่ทำกรรมมาแต่ละคนเนี่ย มันย่อมจะมีรายละเอียด เนื้อกรรมที่แตกต่างกันในอดีต มือลักษณะแบบนี้แก้ไขยังไงถ้าจะแก้ไขแก้ไม่ยากนะแก้ไม่ยากเพราะเห็นกรรมในอดีตในมืออยู่ มือนี้ถ้าจะแก้ก็คือก็แค่ง่ายๆนะ แค่ให้รู้จัก ฝึกสมาธินั่งสมาธิบ่อยๆรู้จักแผ่บุญแผ่กุศลเพราะว่ามันมีกรรมที่ติดตัวมาหลายอย่างอยู่ในมือนี้ นะนั่งสมาธิปฏิบัติเป็นประจำสม่ำเสมอแล้วมันจะดีขึ้นเอง ดีขึ้นหนึ่งใจก็จะเข้มแข็งขึ้นการตัดสินใจก็จะดีขึ้นและที่สำคัญมือแบบนี้มันมีคำว่าอ่อนไหวใช่ไหมถ้าเกิดปฏิบัตินั่งสมาธิไปได้แล้วมันจะเกิดไอ้นั่นขึ้น เกิดในลักษณะมีเซนส์ประจำตัวเอง นะ มีเซนส์ที่ดีจะไม่วอกแวกแล้ว มันจะกลายเป็นกลับร้ายกลายเป็นดีจากคนที่จิตอ่อนไหวง่ายก็จะกลายเป็นคนที่มีเซนส์ขึ้นมาแบบ นำทางชีวิตได้เหมือนกันนะครับ ก็เอาประมาณนี้นะครับไม่ได้ลงรายละเอียดมากส่วนเส้นอื่นๆค่อยว่าทีหลัง